ในฤดูกาลที่แสนหดหู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งในความล้มเหลวก็คือการซื้อตัวนักเตะที่ค่าตัวแพงค่าแรงสูงแต่ผลงานกลับพุ่งลงล่างจากทีมที่เคยมีเกมรุกดุดันปัจจุบันดันแทบตายก็ยังไม่ค่อยจะไปไหนจาก สามสิบสาม เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับทีมปีศาจแดงยิงได้เพียง สามสิบแปด ประตูเท่านั้นการที่รูเบนอโมริมส่งแฮร์รี่แม็กควายเซนเตอร์ฮาฟของทีมลงไปยืนเป็นหน้าเป้าในบางนัดนั่นแสดงเห็นแล้วนะครับว่ากองหน้าที่อยู่นั้นมันเกินเยียวยาแล้วก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพวกเขาจะดึงเอาวิกเตอร์โอซิมเฮนที่กำลังเปรี้ยงปร้างของนาโปลีไปร่วมทีมแต่ค่าตัวก็แรงเกินครับแถมก็ยังต้องลุ้นด้วยว่าเอามาแล้วจะมีปัญหาทั้งในและนอกสนามด้วยหรือเปล่าทางที่ดีก็คือเอาตัวดีๆที่มั่นใจว่ายิงกระจายแน่นอนครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับการทาบทามแฮร์รี่เคนเกิดขึ้นแต่ถ้าจะเอาตัวหลักแห่งเล้าไก่ไปก็ต้องจ่ายเงินก้อนโตมากครับแถมอายุก็ยังเยอะอีกต่างหากพวกเขาก็เลยเลือกไปซื้ออนาคตกับราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีจากอตาลันตาตอนนั้นแฟนผีดีใจกันมากครับและคุยได้เต็มปากว่าถ้าแมนซิตี้มีเออร์ลิงฮาแลนด์พวกเขาก็มีฮอยลุนทว่าสิ่งเดียวที่ศูนย์หน้าสองคนนี้เหมือนกันก็คือเป็นชาวสแกนดิเนเวียแค่นั้นครับส่วนผลงานก็อย่างที่เห็นกันอยู่แปดประตูของฮอยลุนในตอนนี้นะครับเทียบกับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์นี่ก็ยังถือว่าไม่คุ้มค่าแม้แต่น้อยครับการซื้อโจชัวเซอร์เซ่มาจากโบโลญญานะครับมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก็ไม่ช่วยอะไรครับเขาบวกประตูเพิ่มให้กับทีมได้อีกแค่เจ็ดประตูเท่านั้นทางแก้ปัญหาเดียวของทีมปีศาจแดงในฤดูกาลหน้าจึงต้องฝากไว้กับศูนย์หน้าที่จะหามาใหม่การจ่ายค่าตัวฮอยลุนและเซอร์เซ่นะครับรวมกันมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ทำให้แมนยูไนเต็ดไม่สามารถซื้อของแพงได้อีกแล้วครับชื่อของโอซิมเฮนถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากสัญญาของเขาเหลือกับนาโปลีแค่ปีเดียวขณะที่ผลงานในทีมกาลาตาสรายที่ยืมตัวไปเขาก็ยิงกระจายไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูครับส่วนนาโปลีก็น่าจะพอใจกับค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาของมาเตอุส คุนญ่าซะด้วยซ้ำแต่ปัญหาอยู่ที่ค่าเหนื่อยของศูนย์หน้าไนจีเรียคนนี้ครับที่น่าจะสูงถึง สองแสน หรือว่า สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวหากเป็นเมื่อก่อนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็คงจะใส่พานให้สบายอยู่แล้วครับแต่ด้วยสภาพกระเป๋าที่ฉีกในตอนนี้แค่แสนเดียวก็เสียวได้แล้วสื่อใหญ่อย่าง The Athletic นะครับมองว่าคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะได้ไปอยู่กับปีศาจแดงก็คือเลียมดีแลปศูนย์หน้าอังกฤษแท้ของอิปสวิชที่มีอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยกับทีมม้าขาวอยู่ที่ สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นครับอันเป็นเรทที่เซอร์จิมแรดคลิฟจ่ายได้สบายมากจากที่เคยซื้อฮอยลุนเซอร์เซ่หรือแม้แต่ปีกอย่างอันโตนี่ในราคา แปดสิบสอง ล้านปอนด์แล้วก็รับค่าเหนื่อยโดยที่ไม่ต้องเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์จนทำให้แมนยูไนเต็ดต้องติดกับดักที่ตัวเองวางไว้นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถลงทุนกับ big name ได้บางทีการเลือกดีแลปที่เป็นศูนย์หน้าสไตล์โบราณประเภทตัวใหญ่ใจถึงพึ่งได้อาจเป็นคำตอบของการแก้ปัญหาหน้าละเหี่ยที่ต่อให้ไม่ work ก็ยังถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรต่างกับอีกหลายคนที่ซื้อมาแล้วเล่นไม่ได้เพราะให้ทีมอื่นยืมไปก็ยังต้องแบ่งจ่ายค่าเหนื่อยอีกต่างหากยิงไม่ได้แล้วยังกลายเป็นภาระแบบนี้เซอร์จิมไม่ปลื้มครับ